โซกินซอยจุนะจ้าเพิ่นว่า
บ่กล้าพี่น้อง
บ่ค่ะ ต้องไปบ้านห้วยเตย
กินประจำแต่บ่กล้า
ตาเล่กับตาฝน กินแล้วก็กินยาถ่ายพยาธิอยู่ได้จ้าบ่มันว่านั่นกินอยู่
กลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวไปเปียงน้ำออกป่าก่อนพี่น้อง เปียงน้ำออกจากเขา ออกป่าจากมือสองมือกัน
กลับพร้อมกันพรุ่งนี้จ้า เพราะว่าพ่อบอย พ่อบอยพ่อบอยหยุดสามสิบสามสิบเอ็ด หยุดสองมือ คนก็เลยสิกลับเมีย อร่อยค่ะ <laughs> บุษกร นั่นยกเลิกเลย ไม่เห็นลูกเลย ไม่เห็นพี่แอนเลย
นั่นอยู่เลิกดิ
ยกเลิกไปถึงสิ้นเดือน
อืม
ทำงานวันที่สี่กับวันที่เจ็ด แอนอะ แต่ว่า เห็นว่าหยุด ถึงวันที่สิบนี่แหละ หมอลำอะหรืออะไรเนี่ยไอ้บงแอน นอกนั้นก็ปกติ แต่เขาน่าจะเลื่อนให้นะหาวันให้ อยู่นั่นอ่ะ
เลือดหน้าเต็มแล้ว ไปเรื่อยเลย
ว่าเอาขนมให้
โอ้แต่คือไปอยู่น้ำเมียทั้งนี้ก็สบายสบาย <laughs> ลงมาหาตากับยายทั้งเมียก็สบายสบายสองเสียอะไรพี่น้องเลย
เป็นไปกวนแม่
ปวนเบิด เนี่ยว่าโอ้สบายดักคู
เลื่อนค่ะ แต่เจ้าภาพ เจ้าภาพเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม เพราะว่าเป็นข้าราชการพอดี ก็เลยต้องเลื่อน เขาจะแซ่บ <laughs> ทอดไก่แย่ทอดไก่ ตำหมักแตง ต้มปลา สวัสดีค่ะคุณยายคุณตาแซ่บบอแซ่บค่ะ คุณตุ้ย มาเด้อกินข้าวค่ะ บ่เห็นคนหน่อย น้อยขึ้นไปหาแม่ ว่าจะอาบน้ำให้อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปแล้วบอกให้ขึ้นไปเอิ้นแม่มากินข้าวเลยเดี๋ยวมิดซีรีน้ำกันเลย กินข้าวแล้วต้องนอนต่อลูก กินข้าวเด้อ อีพ่อก็นอน พ่อบ่อยก็โทรหาแล้ว ตื่นมาเจอกินแซ่บเลย <laughs> เอ้า
โอ้ยก็นอนแล้วแม่ใส่
เจ้ แม่กับว่านี่ตื่น
แม่ตื่นนอนนอนเล่นน้ำกันนี่คือเนาะ นี่คือเรากันเลยได้เลย
เขาไปอยู่น้ำดูดูอะไรเขากวนแม่เขาน่ะมันบ่ได้คอยอยู่น้ำกัน นึกว่าข้าวเหนียวให้แม่ติ๋ม ตอนขึ้นเวทียายสวยมากค่ะ <laughs> สวยก็เพราะช่าง ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอีหลีเด้อเนาะ เฮาเฮาบ่แต่งเฮาก็บ่งาม สวัสดีค่ะคุณรชัด แซ่บค่ะคุณทองคิด ยุคคนสีโสภา ขอบคุณค่ะ คันเฮาบ่ไล่ตอนนี้เฮากับตอนเฮานั่งกินข้าวนี่มันก็ บ่มีเวลา เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ จับโน่นจับนี่เดี๋ยวเขาสิเอาเสื้อผ้าขึ้นไปจัด ข้างบน แม่คนซื้อตู้ให้ไหม จับเสื้อเสื้อผ้าไปไว้ยามมากรุงเทพก็ได้ใส่อยู่พี่ แต่ว่าเสื้อผ้าบ่ได้ออกมาเด้ เสื้อผ้าใส่อยู่ทางนี้ แซ่บๆยายเอาทอดไก่ เรามีสูตรของเราอย่างบ่ แซ่บ <laughs> ของขวัญยายเมื่อไหร่จะถึงนะ ส่งมาแล้วเหรอหรือว่ายังไม่ส่ง อืมขอบ